วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ระดับพรีเมียมที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย ความสบายและดีไซน์แบบสแกนดิเนเวีย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกรุ่นใหม่นี้มีการปรับดีไซน์เล็กน้อย แต่เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดกระจังหน้าดูดุดันมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบ Thor's Hammer ก็ถูกปรับให้คมชัดและทันสมัยมากขึ้นโดยรวมแล้วดูหรูหรา เรียบง่ายตามสไตล์ของ Volvo ด้านข้างติดตั้งล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างลงตัว ด้านท้ายรถยังคงเอกลักษณ์ด้วยไฟท้ายแนวตั้งแบบเลดที่ปรับ detail ให้เฉียบคมขึ้นสำหรับตลาดเมืองไทยยังมีการเคลือบกันสนิมและป้องกันใต้ท้องรถให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นอีกด้วย เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความเงียบหรูและโปร่งสบายหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุดของ Volvo ซึ่งเป็น Android Base มี Google Map และ Google Assistant มาในตัวส่วนหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วก็คมชัดและปรับแต่งได้ตามต้องการ วัสดุภายในใช้เกรดพรีเมียมหนังนุ่มไม้ธรรมชาติ และอลูมิเนียมขัดเงาจัดวางอย่างมีรสนิยมสำหรับตลาดเมืองไทยรุ่นนี้มาพร้อมเบาะนั่งแบบมีระบบระบายอากาศ และแอร์แยกสี่โซนซึ่งเหมาะกับอากาศร้อนบ้านเรา เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ มีให้เลือกทั้งแบบ หก ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งเบาะแถว สอง มีแบบกัปตันซีทที่ให้ความสบายเป็นพิเศษเหมาะสำหรับเดินทางไกล ด้านขุมพลังรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีทั้งแบบ Mild Hybrid และ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์ บี หก Mild Hybrid เป็นเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ สามร้อย แรงม้า ส่วนรุ่น ที แปด Plug-in Hybrid ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบห้า แรงม้า และวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร เหมาะมากสำหรับการขับในเมืองอย่างกรุงเทพมหานคร ช่วงล่างให้ความนุ่มนวลระบบ Air Suspension ในรุ่นท็อปช่วยซับแรงกระแทกได้ดี ไม่ว่าจะเจอถนนครุขระขนาดไหนห้องโดยสารเงียบมากแทบไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอก จุดเด่นที่สุดคือเรื่องความปลอดภัย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ มีระบบ Pilot Assist Adaptive Cruise Control Blind Spot Detection Lane Keeping Aid และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติรุ่นใหม่ยังเพิ่มระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่อีกด้วย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง พับเบาะแถว สาม ลงก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นเยอะ มีระบบพับเบาะไฟฟ้าและเปิดปิดฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรี ทำให้ใช้งานง่ายขึ้น สำหรับราคาในประเทศไทยรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาท ส่วนรุ่น Plug-in Hybrid จะราคาสูงขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพความปลอดภัยและความหรูหราแล้วถือว่าคุ้มค่ามาก นี่แหละครับคือ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV หรูที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยอย่างแท้จริง